ตามก็ตามไม่ตามก็ออกไป สวัสดีครับทุกคนพบกับบอสซ่าโชว์ครับผม วันนี้จะพาไปเดินขึ้นภูบ่อบิดกันจ้า เที่ยวชิวๆไปเลยค่ะ ไม่ต้องขึ้นรถจ้า ตามมากันเลยทุกคน ดีมากบรรยากาศดีมากมีจุดของด้วยนะ ดูดิทุกคนมีจุดขายของด้วยนะ แบบมีแบบต้นไม้ดอกไม้อะไรอย่างงี้ด้วยนะ ขนมของฝากอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบเส้นทางอีกยาวไกลมากนะฮะ เอ๊ะรถขบวนหนึ่งมา แต่เราจะเดินขึ้น เราเป็นนักท่องเที่ยวขาลุย <laughs> นี่จ้าทุกคนนี่คือยอดชันสูงสุดของภูบ่อบิดตามกันไป let's go ขึ้นไปเลยจ้า let's go โอ้ย ก้าวแรกคือแบบ ล้าสั่นแล้วจ้ะทุกคน อุ้ยไม่กลัว ภูกระดึงคักกูนี้ โอเคทุกคน กล้องก็เป็นแบบนี้หน่อย คือแบกคนเดียวขึ้นคนเดียวนะทุกคน โอ้ นี่ทุกคนขึ้นคนเดียวแล้วคนเดียว ไม่เหนื่อยครับ สู้ โอเคทุกคน วันนี้มาได้ถึงเรื่องมึงเด้งไปทางนะ สู้ไปกันต่อ โอเคครับทุกคนถึงแล้ว ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่นะ ถึงแล้วเย้ ถึงแล้วเย้ เย้ เย้ เมื่อกี้หนูหลอกดาว ครึ่งทางอยู่ ไม่เป็นไร ภูกระดึงหน่อยกันนี้ สุดยอด เห็นด้านหลังปะ ถึงแล้ว ไปกันเลย เย้ เย้ ยอดวิวสวยมาก
Wow.
ไม่สั่นเลยจ้า ไปต่อไปต่อยั่วๆไปให้สุด ไม่เหนื่อยหรอกมีอะไรเหนื่อยกว่านี้เยอะ นี่คือ100 เมตรนะฮะ100 เมตรทางชัน หมดสภาพทุกคน หมดสภาพทุกคน แล้วก็โอเคไหวอยู่ บรรยากาศแบบคนเยอะมากทุกคน เยอะมากปังไม่ไหวหรอแม่ ปิดคลิปเดียวนะครับทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วเป็นกำลังใจบอสซ่าโชว์กันด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ